ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะและตอนนี้นะคะณจุดปล่อยตัวค่ะ พร้อมแล้วนะคะรอดูสัญญาณจุดพลุนะคะ จะปล่อยตัวออกไปนะคะ กิจกรรมวันนี้ค่ะ เดินวิ่งปั่นเพื่อป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ
เรียนเชิญท่านกำนันภูดิตประกอบบัว เรียนเชิญวิ่งกับเขาสักหน่อย พอได้ถ่ายรูปพอได้ถ่ายรูป ท่านนายอำเภอจะปล่อยตัวแล้วนะครับ รอดูสัญญาณพลุ
ตอนนี้จะปล่อยตัวนะครับ รอสัญญาณ
เราจะนับถอยหลังนะครับ นับถอยหลัง พร้อมยังครับ ข้างหน้าถ้าพร้อมแล้วบอกนะครับ ผมจะนับถอยหลังพอถึงศูนย์ท่านนายอำเภอจะดึง จะเปิดสวิตช์อะไรก็แล้วแต่
เตรียมตัว
10 9 8 7 6 5
4 3 2 1 0อย่าลืมนะครับ 1จะได้หลวงปู่
ไปแล้วนะครับค่อยๆไป
ครับเอาเริ่มปล่อยตัวแล้วนะครับ
20ถึง
เดินวิ่งเพื่อสุขภาพครั้งที่ 10
เรา
เพื่อเฉลิมพระเกียรติ
6:29 นาทีนะครับ 6:29 นาที ในช่วงเช้านี้ปล่อยตัวเรียบร้อยแล้ว ทีมงานพิธีกร ผมนายกเพียรพิจารณา ข้าราชการบำนาญ
โน่นโน่นโน่น
และในช่วงเป็นพิธีการนะคะเป็นการ
โอ้โหนี่น่ารักน่ารักน่ารัก ชนทางกล้องใหญ่
ใส่ผมไม่ต้องใส่
ใครอยากได้เหรียญก็วิ่งเอาเด้อ เอาโอ้สารวัตรต่างนี่ตาแซงได้ไงเนาะอยู่ โอ้
วิ่งไม่ได้คนมันหลาย
โอ้วิ่งออก
เทิดพระเกียรติ
กำลังกายเทิดพระเกียรติครับ เดินเดินครับวิ่งไม่ได้เดิน
เออหันหน้ากล้องมัน
ไหนแม่ไปไหน โอ้ลูกชายใครนี่เก่งใคร <laughs> อืม
อย่าว่าหนูนะหนูจะเอาเหรียญมา แมวเหรียญ เหรียญมากใหญ่แล้วปวดตุ๊
เอาใครจะได้เหรียญวิ่งเอาเด้อ เดิน จากปล่อยตัวเดินมาได้8 นาทีแล้ว <laughs> เดินมาได้8 นาทีอยู่เลย โอ้ โอ้ ดูว่า5 กิโลเดินใช้เวลากี่นาที <laughs>